8:50 น.วันที่ 4 กรกฎาคม 58 ร้อยตำรวจโทอุทัย พานทอง ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรรือเสาะจังหวัดนราธิวาส รับแจ้งมีเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดดักสังหารเจ้าหน้าที่ทหารชุดลาดตระเวนเส้นทาง สังกัดหมวดปืนเล็กที่ 4015111 ชก.นราธิวาส 30 ที่บริเวณจอมปลวกริมถนนบ้านกาโดม 4 ตำบลรือเสาะออก แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ จึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเรืองศักดิ์ บัวแดง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรือเสาะ เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดอโณทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส และเจ้าหน้าที่ทหารจำนวนหนึ่ง รุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบที่บริเวณจอมปลวกถูกอานุภาพของระเบิดแตกกระจายกระเด็นเกลื่อนพื้นถนน และพงหญ้ารกทึบริมทาง ที่คลุกเคล้าไปกับซากเศษชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สปิกนิก หนัก 25 กิโลกรัม จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร และในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังใช้เครื่องตรวจจับวัตถุโลหะ เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ ซึ่งห่างจากจุดระเบิดประมาณ 40 เมตร พบวัตถุระเบิดอีก 2 ลูก ซึ่งอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ที่คนร้ายฝังไว้เพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่ขณะเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงได้ประกาศให้ทุกคนทราบ พร้อมทั้งได้กันเจ้าหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องออกห่าง และจะต้องเสียเวลานานกว่า 2 ชม.ในการตรวจสอบวัตถุระเบิดอย่างละเอียด พบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบใส่ไว้ในภาชนะทรงกลมทั้งสองลูก หนักลูกละประมาณ 1 กิโลกรัม จุดชนวนด้วยระบบเท้าเหยียบ เจ้าหน้าที่จึงใช้เครื่องแรงดันน้ำพลังสูงในการยิงทำลาย ก่อนที่จะเข้าเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกครั้ง โดยเหตุที่เกิดขึ้น พันตำรวจเอกเรืองศักดิ์ บัวแดงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรือเสาะ กล่าวว่า เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นกลุ่มคนร้ายได้มีการวางแผนไว้2ขั้นตอน คือ ขั้นตอนแรกแอบวางระเบิดไว้ที่จอมปลวกริมถนน และจุดชนวนระเบิดเพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่ทหารชุดลาดตระเวนเส้นทาง แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ทหารที่ขี่รถจักรยานยนต์นั่งและซ้อนท้ายกันมา4คัน รวม8นาย ไม่ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากรัศมีการทำลายล้างได้หักเหเข้าไปในป่า ส่วนขั้นตอนที่2คนร้ายวางนำระเบิดไปฝังไว้ เพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ แต่โชคดีเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบพบก่อนที่จะยิงทำลาย โดยเหตุที่เกิดขึ้นกลุ่มคนร้ายวางแผนจะดักสังหารเจ้าหน้าที่2ชุด2ครั้งซ้อน ซึ่งเป็นแผนเดิมๆที่ใช้ก่อเหตุประจำในช่วงที่ผ่านมา